สิบเอ็ดนาฬิกาถวายภัตตาหารเพล เวลา สิบแปดนาฬิกาพิธีแสดงพระธรรมเทศนา
ครับ ต้อนรับเข้าสู่ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ อริยธรรมขอมนะครับณสถานแห่งนี้นะครับสถานที่ฐานแห่งนี้นะครับณส สถานถิ่นฐานแห่งนี้นะฮะเรียกว่าปราสาทศีขรภูมิครับ เป็น อริยธรรมวัฒนธรรมโบราณนะฮะ หลายร้อย ปีนะอาจจะถึงเป็นพันปีก็ได้นะครับ ปราสาท ตัวองค์ปราสาทนะครับก็จะมี องค์ปราสาทสีขอมีอยู่ ห้านะครับ องค์ปราสาทตัวนี้ก็จะเป็น ตัวกลาง กลาง นะครับ ตรงกลางนี่ก็หนึ่งสอง สามสี่ แล้วก็จะเป็น จุดกลางนะ จุดกลางของตัวปราสาทองค์ปราสาทใจกลางขององค์ปราสาทสีขอนะครับ ก็ข้างหน้าด้านหน้านี่ก็จะเป็น เอ่อ ทำหลังนารายณ์เขาอย่างนั้นนะฮะ เป็นศิลปะวัฒนธรรม ของขอมโบราณนะฮะ ก็จะมีนางอัปสร ข้างข้างในก็จะเป็น ที่สักการะบูชา ของ นะครับ ชาวอำเภอสีขอครับเนี่ยเนี่ยข้างในก็จะเป็น นี้นะครับ ด้านในนะครับ เป็น วัฒนธรรมอารยธรรมของโบราณนะครับ ซึ่งมีอยู่มาช้านานนะครับ โดยบริเวณนะครับ เกือบทั้งหมดนะครับของ สีขอรภูมินะครับตัวองค์ปราสาท สีขอนะครับเนี่ย ข้างๆก็จะ ขุดสระนะครับมี รอบเกือบรอบนะครับ บัว บัวหลวงนะครับ ฝั่งทางนู้นก็นะครับก็จะเป็น วัด วัดปราสาทนะครับ ซึ่งมีงาน งาน พระราชทานนะครับอาบน้ำศพหลวงนะครับของ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระสิทธิการโกศลนะครับ ท่าน เป็นพระมหาเถระนะครับ ของ ชาวอำเภอศรีขอรภูมิ ซึ่งท่านได้ มรณ มรณภาพหรือสิ้น ไปแล้วนะครับ นะฮะ ปราสาทสีขอนะครับเป็น นะ การดูแลของ กรมศิลปากรนะครับ ปราสาทสีขอบ้านระแงงอำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับประกอบด้วยปราสาท ก่ออิฐ นะครับ เรียกว่าก่อก่ออิฐ ไม่ สอปูนนะครับว่าอย่างนั้นนะ จำนวนห้าหลังตั้งอยู่บนฐานศิลาแลง ด้วยกันขนาด ความกว้างนะครับยี่สิบห้าเมตรยาวยี่สิบหกเมตรและสูงถึง
นาย นาย
นะครับ
เข้ามาจากทางไหน
นู่นครับ
อย่าเข้านะเขาห้ามเด็ดขาดเลย
อ๋อ
นู่นมีป้ายเขาติดไว้ ลูกชายวันนี้มันไปหว่านข้าว
อ๋อครับ
เออเขาเขารถให้เข้าเลย
ครับผม
ถึงวันที่เก้า อย่าเข้าเลย
เอ่อความสูง
มีความผิด
อ๋อครับผม
เออ
เอ่อหนึ่งจุดห้านะครับหรือหนึ่งจุดห้าห้าสิบเมตรนะครับมี คูน้ำนะครับขนาด เท่าไหร่นะครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับ ตัวเลขไม่ชัดนะครับ เอ่อหนึ่งร้อยสิบเอ็ด คูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเมตร นะครับ ล้อมรอบทั้งสี่ด้านและเว้นเป็น ทางเข้าอยู่ทางทิศ ตะวันออกนะครับ แผ่นศิลา ทับหลังเหนือกรอบ ประตูปราสาทหลังประธานนะครับสลักเป็นภาพพระศิวนาถราช สิปกรณ์นะครับ พระศิวนาถราชสิปกรณ์นะครับทรงพระนารายณ์ ศรีกรนะครับแล้วก็ พระนาง อุมา ประมาณ หรือบริเวณนะครับ เชิงเสาประดับผนังที่กรอบประตูด้านหลังสลักเป็นรูป นางอับ เรียกว่าอัปสรยืนถือดอกบัวและรูป ทวาบาลนะครับ รูปทวารนะครับเรียกว่ารูปทวารบาลยืนกุมกระบอง นะครับ จากลักษณะ ลวดลายสลักปรากฏอยู่ บนแผ่นศิลาทับหลังและเสาประทับผนังปราสาทสีขอคงสร้างขึ้น ในราว กลางพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด นะครับ เนื่องในศาสนาพราหมณ์ลัทธิสวะนะสวนิกายบูชาพระศิวะเป็นใหญ่ ต่อมามีการบูรณะนะครับส่วน ยอดนะ ของปราสาทหลังทิศตะวัน ตกเฉียงใต้ในราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสอง นะครับ สมัยศิลปะล้านช้างดังมีจารึกอักษร ธรรมปกรณ์อยู่ณปราสาทแห่งนี้ครับ นะครับมีตัว ศาสตร์ สีคอทั้งหมดนะครับ ประวัติโดยย่อนะฮะ ครับก็จะมีต้นโพ สองสามต้นนะอยู่ โพต้นหนึ่ง ก็จะมีต้นโพ ด้านโน้น ต้นหนึ่งต้นนี้ครับ วัฒนธรรม อริยธรรมของครับของอำเภอศรีขอของเรา ช่วงนี้นะครับ ต้นเดือนของพฤษภานะครับวันที่สอง พฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ นี่ครับต้นโพ ข้างๆ ตัวองค์ปราสาทสีขอเย็นครับร่มรื่น เย็นสบาย เย็นสบายเลย ครับเย็นนะครับ ก็ ท่านใดที่ ต้องการมาเที่ยวชมเยี่ยมชมก็สามารถมาได้นะครับ ฝากไว้เพียงนี้ครับ